สวัสดีคน วันนี้การดามีข่าวใหญ่สำหรับชาว Pi Network มาอัปเดตกันอีกแล้วนะคะ ข่าวนี้บอกเลยว่าสายเกมเมอร์ต้องร้องว้าวแน่นอน วันนี้การดาอยู่กับพี่ออง ผู้เชี่ยวชาญด้านคริปโตของเราเหมือนเดิม สวัสดีค่ะพี่ออง
สวัสดีครับ คุณการดา และสวัสดีเพื่อนๆทุกคนครับ วันนี้มีข่าวดีจริง ๆ ครับ เพราะล่าสุด Pi Network ได้ประกาศความร่วมมือเชิงกลยุทธ์กับ CiDi Games เรียบร้อยแล้วครับ
การจับมือกันครั้งนี้มันสำคัญกับชาวพายยังไงบ้างคะ
สำคัญมากครับ เพราะ CiDi Games เป็นแพลตฟอร์มที่สร้างเกมให้เชื่อมต่อกับระบบของ Pi โดยตรงครับ ซึ่งหมายความว่าผู้บุกเบิกหรือ Pioneers หลายสิบล้านคน จะสามารถเข้าไปใช้งานและเล่นเกมผ่านระบบของ Pi ได้เลยครับ และที่สำคัญเขายังจะขยายแพลตฟอร์มเพื่อรองรับนักพัฒนาเกมเจ้าอื่น ๆ ให้เข้ามาในระบบนิเวศนี้ด้วยครับ
โห แบบนี้ก็แปลว่าเหรียญพายของเราจะมีโอกาสถูกนำมาใช้งานจริงมากขึ้นใช่ไหมคะ
ถูกต้องเลยครับคุณการดา เป้าหมายหลักของดีลนี้คือการขยายประโยชน์การใช้งานจริงหรือ Utility ของ Pi ในโลกแห่งความเป็นจริงครับ เป็นการสัญญาณที่ชัดเจนว่า Pi เอาจริงเรื่องการผลักดันวงการเกมในระดับสเกลใหญ่ เพื่อสร้างโอกาสใหม่ๆ ให้พวกเราได้ใช้ และมีส่วนร่วมกับ Pi ได้ในทุกๆวันครับ
ฟังดูเป็นก้าวที่สำคัญมากเลยนะคะ ที่จะทำให้ระบบของพายแข็งแกร่งขึ้น
ใช่ครับ และไม่ใช่แค่ความร่วมมือธรรมดานะครับ เพราะทาง Pi Network Ventures ยังได้เข้าไปลงทุนใน CiDi Games ด้วย ซึ่งตรงนี้จะช่วยเสริมความแข็งแกร่งให้กับทีมพัฒนาของ CiDi Games ที่มีประสบการณ์สูง ให้สามารถสร้างมาตรฐานใหม่ เป็นแพลตฟอร์มเกม เว็บ ทรี เจ้าแรกที่ยั่งยืน และรองรับผู้เล่นได้มหาศาลจริง ๆ ครับ
สุดยอดไปเลยค่ะ อนาคตของพายดูสดใสและน่าตื่นเต้นขึ้นเรื่อย ๆ เลย เพื่อนๆฟังแล้วมีความเห็นยังไงกันบ้าง คิดว่าเกมจะช่วยให้ราคาพายไปดวงจันทร์ได้ไหม ลองคอมเมนต์มาคุยกันข้างล่างนี้นะคะ การดาอ่านทุกคอมเมนต์เลย และที่สำคัญอย่าลืมกดไลค์ กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ จะได้ไม่พลาดข่าวสารคริปโตและ Pi Network แบบเจาะลึกกับพี่อ่องแบบนี้สำหรับวันนี้เราสองคนลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ